สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทนะคะ มาอยู่กับงัวหน่อย
มาน้อย
<laughs> มาอยู่กับพี่สาว มาอยู่กับงัวน้อยเหมือนเดิม งัวใหญ่ก็อยู่ทางหลัง
น่ารัก
ไม่ใช่อย่างเซฮาอยู่นี่
บอมันค่อยๆเข้าไป
เฮ้ยมันคือสั่นๆมันมาขนมันคือโบเลียคือคนอื่นเขา
อืม
คนอื่น
แม่มันเลีย
น้อง น้อง อุ้ย
ชื่อน้องอะไรคะ
ไม่ใช่อย่างปะ
ยังบ่ตั้งบ่
อุ้ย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 อันนั้นน้องดาวเหรอตัวใหญ่ๆนั่นไหม
เออ พี่ดาว
พี่ดาว อันนี้ อันนี้อีกอย่างนี่ มีอยู่สามตัว ตัวนั้นกับน้อง มาอยู่กับคอกงัวนะคะมันนี่น้องกินใบหมกม่วงอ่ะ อ่าลบแล้ว มีคนลบกล่องแล้ว
มันจี๊กมึงเด้อเอาเอาเอา
ใครหาในเห็นอย่างลูกมันอยู่ อันนี้เอาอย่างให้มัน
ข้าวโพดสี
น้อง น้อง น้องอี
เอามือข้างบน อืม
อ้าวย่างหนี
ตัวนี้มันยิง
น้อง
ยิงตั้งแต่น้อยเลย
น้องหาหน่อย น้อง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น่ะไอ้ตัวนั้นตัวน้อยมาแล้ว บรรยายก็ได้เด้อ แน่
แม่มันหวงลูก
งับมือ
มันได้กินละ
น้องดาว
กำลังท้องปุง
กำลังท้องปุ้งตัวนั้นกำลังท้องอยู่นะคะ ตัวข้างใน มาอยู่กับวัวสี่ตัว
ไปไปอยู่พ่อในคอกเลย
เอามันจะเป็นห้าโตไหม
เออ ใช่
มันจะเป็นห้าโตงัวมันจะเป็นห้าโตบ่เอา ห้าโตอยู่ข้างนอกเลยเลยดิ
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อยู่โคราชค่ะ ไอ้ข้างหลังนี่ก็จะเป็นสวนปาล์มนะคะแม่นปะ นั่นแหละ
ใช่
สวนปาล์ม เขาจะเอามาตัดเบิดหรอปะ
ตัดไปแล้วเมื่อวาน
แล้วก็มะกล้วย มะกล้วย
เอาใหญ่ให้งัวเอาใหญ่ให้งัว
ใส่ละเนี่ย
บ่มี มีแต่ข้าวมีแต่ข้าวโพดสี
นี่เดี๋ยวมีแต่หัวอาหาร
เออ มันมันพอได้กินยังเนี่ย
เอ้า ได้เวลาเอาให้หรอบะ
พ่อน่ะสิเอาให้หั้นนะ
เนี่ย
น้อง อะน้อง อืมอืมอืม
เฮ้ยดูดนมแล้วดูดนมดูดนมมันจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แต่น้องดาวอะสวยพี่ดาว
โอ้มันดูดแนวนี้นะ
น่ะเห็นไหมมันทกเอา มันทกเอา
มัน มันที่แนวนี้ โอ้แต่นี้บ่มีเปลี่ยนเต้า
ใครสนใจขายนะคะ ขายงัว งัวทอง
อืมโอ้โอ้มันทกอ่ะนะ
มันทุกเอา แม่มันจะมีน้ำนมให้มันอยู่บ่นะมันคือเปลี่ยนไปดูแทะ
มี
น้อง อันนี้เขามะกล้วย ข้าวโพด เอาใส่ว่าไปเกี่ยวหญ้า มันกินหญ้าอย่าง
เนี่ยธรรมดาเนี่ย
มาอยู่แบบบ่มีสาระนะคะมื้อนี้
อืม
สาระ บ่มี ไปย่างอยู่
ไปไปดูตัวท้อง
เข้าไปจังไดล่ะบัดนี้
นู่นทางนู้น
นั่นเด มีทางเข้า
มืดเลยแล้วนี่เข้าไปเขาจะดำปีเลย
ก็ นะตัวจริง
น้องดาว น้อง
ตัวนี้เข้าใกล้มันมากบ่ค่อยได้นะ
มันออกมาได้ดินี่นั่น
ไม่อะ
ย่าน น้องจำมันได้อยู่อะ
บ่ เอาไม้เขี่ย มือลูบได้อยู่แต่พยายามดึงมือกลับเร็วเร็ว เพราะมันยังบ่คุ้นกลิ่น
อืม ย่าน <laughs> น้อง น้องจะคลอดวันไหนเอา อย่าออกมาติล่ะ
เร็วๆนี้เลยเนี่ย
เอ้า
เข้าไปคืนเข้าไปคืน
มัน มันจะเดินออกมาตอบไง หนีมัน
เข้าไปคืนเข้าไปคืน
เออสิกินมือฉันเลยเหรอ
นี่เล่นกับน้องดีกว่า
บุรอมันแย่มึงเลย
น้อง น้อง
อ่านมึงมามันย่างหนีพะนะ
โอ๊ย
เข้าหามัน เข้าเบาเบา เข้าหาวัวน่ะ ครับยื่น
น้อง
ยื่นมือก่อน เออ
อุ้ย นิ่งให้เราเด้เนี่ย
แล้วเมื่อกี้นี้มันยังอันเด่นปีเลย
ไปป่าปาล์ม ป่าปาล์ม <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับรถพ่วงนะคะ มาอยู่กับวัว จะเป็นจะมาทำธุรกิจเลี้ยงวัว ซ้อมใหม่ซ้อมใหม่ ตัวหนึ่งกับราคาระดับหนึ่งอยู่นะ เติบหนึ่งอยู่ ถ้าเลี้ยง
เหม็นครีมเด้ว่า
กระเจ้าทาครีมเนาะ
น่ารัก
เข้าไปอยู่กับมันไป สิได้เป็นหาโต
เธอสีไปเธอเหมือน
โอ้โห น่าจะกันหน้าคอยก็คือกันอยู่นะ ครบไป ครบยัง ครบยัง ไปย่างเล่นย่างเล่นย่างเล่น ที่ผม
มาดูดาราป่าปามไปเป็นอย่างลุยขี้ตม
โอ้โห คือว่าเอารถถีบมาถีบโลดเขาสิว่าอย่างสิ
ไปไปลุยขี้ตม
อยากกินหมากกระทกโลกอ่ะ
เช่นอยู่สองหน่วย
ลุงแจ้งมาจากไหน ฝั่งไหน
อยู่ฝั่งทางนี้ แต่ฝั่งทางนี้น่าจะตายหมดแล้วนะ
มาโกยสวนปาล์มเรามาอยู่ที่สวนปาล์มเอามาไผ่อ่ะมันคือมานั่งหงอยอยู่จังซี่
มัน มีตัวแม่หลงมาเด้ <chuckles>
อ๋อ
บ่ บ่ไอ้บิต บิตคอยน์กับ Forex นี่มันมาหาหมาตัวอยู่บ้าน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยพี่บ่าเอ้ยป้าบ่มีอย่างเฮ็ดได้มาย่างเล่นป่าปามาซั่นคลิปบ่มีสาระนะคะมาย่างเล่น นั่นเด้ปาล์มจากโลจากบาทบุ
กิโลเจ็ดบาทช่วงนี้
ช่วงนี้นะ
อืม
อันนี้ตอนใดสิตาใดอันมันม่วงๆนี่
น่าจะอีกสักสิบห้าวัน
สิบห้ามื้อ
อืม
<laughs> ตายแล้วหันกล้องไปเบิ้งหันไปนั่นแหละ <laughs> ยากอีกเลยไหม
อืม <laughs> จะกเอา
เออจบ ไปแล้วครบยัง
กี่นาที
สิบไปแล้ว
นิดเดียว
ไปแล้วเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิป
ยังยังยัง
อ้าว see you เตะมาสัน
บ่
วะ
บ่
วะ
บ่
วะวะ
บ่บ่จบเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่ง แล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขาวปะ
ครับ